<coughs> ทางปลัดท่านให้สัมภาษณ์มาก่อนหน้านั้นว่า ศาลสหรัฐได้มีการระงับคำสั่งของรัฐบาลทรัมป์แล้วอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ มันน่าจะโฟลว์แล้วตรงนี้อยากให้ทางองค์กรช่วยบอกว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับผม
ค่ะคือจริงๆเนี่ยคิดว่าตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมเป็นต้นมา องค์กรภาคประชาสังคมทั่วโลกเนี่ยค่ะอยู่ในภาวะแบบตกใจเนอะตอนแรกเราคิดว่าไม่มีใครรู้ว่าเราควรจะตอบสนองอย่างไรนะคะจนกระทั่งเมื่อสักประมาณเดือนกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็มีองค์กรใหญ่ ในอเมริกาเนี่ยค่ะซึ่งจริงๆเขาต้อง lay off คนเขาไปแล้วเนี่ยเกือบครึ่งเลยนะคะ
อืม
เขาก็รวมตัวกันแล้วก็ ยื่นคำร้องไปที่ศาลใช่ไหมคะว่าสิ่งที่รัฐบาลทรัมป์ทำเนี่ยมันผิดกฎหมายนะคะแล้วก็อยู่เกินอำนาจหน้าที่ที่เขาจะสามารถทำได้นะคะซึ่งคิดว่าไม่ใช่สิ่งที่ไม่มีใครรู้ <laughs> แล้วก็ไม่ใช่ว่าทรัมป์ไม่รู้นะคะเนาะดังนั้นเนี่ยศาลก็พิพากษามาว่าใช่มันผิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาควรจะต้องหยุดไอ้คำสั่งที่ไปบอกให้คนอื่นหยุดเนี่ยค่ะทุกอย่างแบบนี้ซะนะคะแล้วคิดว่ามันก็มีการติดตามหลังจากนั้นนะคะว่าไหนไม่เห็นทำอะไรเลยนะคะแล้วก็เขาก็ไม่ตอบอะไรนะคะว่าทำไมเขาถึงไม่ทำอะไรหรือเมื่อถูกถามว่าทำอะไรเพื่อแก้ไขสถานการณ์เลวร้ายที่มันเกิดขึ้นมาแล้วบ้างหรือไม่นะคะทนายทางฝั่งนั้นเขาก็บอกว่าเขาไม่มีคำตอบสำหรับเรื่องนี้แบบนี้ค่ะมันก็จะมีการยื้อกันไปยื้อกันมาอย่างเงี้ยค่ะอยู่ในขณะที่เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วก็เพิ่งมีการสรุปกันว่า
อืม อืม
กลยุทธ์นะนี่คือกลยุทธ์ฝั่งภาคประชาสังคมคือเราจะยื่นฟ้องต่อศาลใช่ไหมคะกลยุทธ์ทางฝั่งรัฐบาลก็คือเขาก็จะ
อืม
รับฟังคำตัดสินของศาลในแต่ละชั้นนะคะแล้วก็เชื่อในการที่จะไม่ทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ แต่เสร็จแล้วเขาจะอุทธรณ์ศาลอีกทีนึง นะคะมันก็คือแปลว่าตรงนี้มันเพิ่งเริ่มต้นเองค่ะ
อืม ครับ
งั้นกว่าที่ตรงนี้ค่ะจะไปสิ้นสุดว่าคำพิพากษาสุดท้ายของศาลไม่รู้จะชั้นไหนเนี่ยค่ะออกมาว่าอะไรเนี่ยค่ะมันคงไม่ใช่ภายใน1เดือน2เดือนอันนี้แน่นอนนะคะแล้วก็เมื่อมันเกิดการพิพากษาสุดท้ายออกมาแล้วก็ตามนะคะซึ่งเราคิดว่ามันก็คงจะต้องออกมาแบบที่ไม่น่าจะพลิกโผแหละว่าทำไม่ได้รัฐบาลสหรัฐทำแบบนี้ไม่ได้นะคะแต่เสร็จแล้วเนี่ยมันจะเกิดการแก้ไขเยียวยานะคะกับองค์กรที่ถูกปิดไปแล้ว
อืมอืม อื
นะคะเป็น
ม
หลายหมื่นองค์กรเนาะแล้วก็ทุนที่ถูกยกเลิกไปแล้วเนี่ยค่ะหลายพันทุนแบบนี้ค่ะได้อย่างไรเรายังไม่ได้มองเห็นภาพตรงนั้นเนี่ยค่ะเลยแล้วแม้แต่องค์กรซึ่งยังไม่ปิด
อืม ครับ
โครงการซึ่งยังไม่ได้ถูกบอกว่าให้ยุติถาวรนะคะให้ยุติถาวรแค่บางส่วนเท่านั้นเนี่ยค่ะเราจะหวังว่าคำตัดสินสุดท้ายเนี่ยจะออกมาแล้วส่งผลถึงเราอะค่ะที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถจะเริ่มทำกิจกรรมแบบที่หวังว่าจะเบิกงบประมาณจากเขาเนี่ยค่ะได้เมื่อไหร่เนี่ยเราไม่ได้มองโลกในแง่ร้ายเกินไปนะคะแต่เราไม่คิดหรอกค่ะว่าที่บอกว่า90วันอะไรเนี่ยค่ะมัน
อืม อืม อืม
จะเป็นตัวเลขวิเศษที่จะบอกว่าเราจะกลับมาทำอะไรได้เพราะว่าหลายหน่วยงานหลายโปรเจกต์ที่ถูกให้ยกเลิกถาวรนั้นเนี่ย
ครับ อืม
การ วิเคราะห์ประเมินว่าโครงการเราจะได้อยู่หรือได้ไปเนี่ยมันเกิดจากการตอบคำถามไม่กี่คำถามเองค่ะ
อืมครับ
แล้วก็ถ้าเกิดคุณไม่ได้คะแนนถึงเกณฑ์คุณก็ถูกยุติแบบนี้ค่ะมันไม่ได้เป็นการมานั่งไล่ดูนะคะว่าโอ้คุณค่าของงานนี้มันคืออะไรได้เกิดผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ไปขนาดไหนแล้วถ้าเกิดยุติไปจะทำให้มีคนเสียชีวิตมีคนที่ติดเชื้อมากน้อยแค่ไหนอันนั้นไม่ใช่สิ่งที่รัฐบาลอเมริกันเขาสนใจ
อืม อืม อืม
อยู่นะคะเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าเราอยากจะ
อืม
defend ยังไงอะค่ะแต่วิธีการ
อืมครับ
defend แบบปกติแบบนี้มันคงใช้ไม่ได้กับภาวะที่มันผิดปกติขนาดนี้ค่ะ
อืม ครับครับหมายความว่าตั้งแต่มีคำสั่งตั้งแต่ท่านปลัดให้ข่าวมาว่ามีการระงับคำสั่งรัฐบาลทรัมป์ในทางปฏิบัติเนี่ยก็คือเขายังรัฐบาลทรัมป์ก็ยังยกเลิก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังไม่โอนตังค์
ค่ะไม่มีค่ะไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยค่ะแล้วก็
ไม่ได้จ่าย
ไม่ได้มีการที่มีการมาคุยลงมาถึงในระดับของผู้ ปฏิบัติงานแต่อย่างใดเลยค่ะว่าอ๋ออะไรที่เดิมเราหยุดทำไปเรากลับมาทำใหม่ได้แล้วนะ
อืม อืม
อะไรที่เราเดิมคิดว่าจะเบิกงบประมาณไม่ได้ต่อไปนี้จะเบิกได้แล้วนะอย่างเงี้ยค่ะมันยังไม่ลงมาถึงในระดับนั้นเลย
ไม่มี ครับครับ
ค่ะ ซึ่งเป็นแบบนี้ทั่วโลกนะคะไม่ใช่เฉพาะกับประเทศไทย
ครับ ถ้าอย่างนั้นเกือบ2เดือนเนี่ยทางรัฐบาลหรือว่าทางรัฐที่เราพยายามไปดีลด้วยเขามีท่าทียังไงบ้างอะครับ
ค่ะ
จะช่วยเหลืออะไรยังไงบ้างไหมครับ
เรายังไม่เห็น ทางรัฐที่มาถามไถ่เราด้วยซ้ำนะคะว่าเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
อืม
ก็คิดว่าเราได้รับคำ ได้รับคำบอกมาอีกทีหนึ่งนะคะว่าตอนนี้รัฐก็แย่เหมือนกันนะคะเพราะว่าเงิน
อืม
PEPFAR ที่เข้ามายังประเทศไทยเนี่ยมันมี2ขานะคะคือขา USAID ที่มายังองค์กรภาคประชาสังคมกับขา
อืม ครับ
CDC ที่ไปยัง TUC
อืมกรมควบคุมโรค ครับครับ
นะคะแล้วก็ไปยังกรมควบคุมโรคแบบนี้นะคะนั่นคือแปลว่าเวลาถูกกระทบมันกระทบทั้งสองฝั่งเนี่ยแหละค่ะ
อืม อืม อืมครับ
ฝั่งเรามันกระทบ บริการค่าบริการ
อืม อืม
มันกระทบค่าคนมันกระทบค่าเช่าเพราะฉะนั้นเราอาจจะดูอยู่ในวิกฤตมากกว่า
ครับ ครับ อืมอ
เราอาจืจะดูเหมือนกับเราอาจจะไม่น่าจะรอดอะค่ะในอีก3เดือน6เดือนนี้ค่ะถ้าเราไม่ได้สามารถไปตามแผนที่จะเพิ่มรายได้อะไรได้นะคะ
ม อืม อืมครับ ครับ ครับ
แต่ในฝั่งภาครัฐเนี่ยค่ะมันก็อาจจะไปในลักษณะของเงินเสริม นะคะให้ทำบางกิจกรรมที่ปกติแล้วงบประมาณรัฐโดยตรงอาจจะไม่ทำได้อย่างเช่นการจัดอบรมการเสริมศักยภาพการทำเครือข่าย
อ๋อ อืม อืม
เพื่อที่จะควบคุมคุณภาพอะไรประมาณแบบนี้ค่ะอยู่เนาะเพราะฉะนั้นก็แน่นอนว่าคนของภาครัฐเองคนของกรมคร.เองคงมีบางคนที่เงินเดือนบางส่วนถูกกระทบตรงนี้แต่ค่าเช่าคงไม่ได้กระทบนะคะเพราะเราก็ไม่ได้เอาค่าเช่าไปจ่ายด้วยเงินอเมริกันอยู่แล้วประมาณนี้ค่ะหรือว่าคนที่เป็นคนจ้างของ
ครับ อืม อืม อืมเขาใช้ตึก อื มๆๆครับ ครับ ครับ
TUC เองหรือ CDC เองแบบนี้ค่ะที่อาจจะได้รับผลกระทบอันนั้นก็เราก็เข้าใจได้ค่ะ
อืม ครับถ้าอย่างงั้นที่ว่าจะคุยกันวันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกไหมครับที่เราได้เจอกับรัฐได้คุยกันจริงจัง
ใช่ค่ะอันนี้คือเรายื่นมือออกไปถามภาครัฐ ว่าเราควรจะต้องคุยกันไหมนะคะภาครัฐได้เห็นจริงๆหรือเปล่าว่าในช่วง
อืม
30 ปีที่ผ่านมาของการทำงานด้าน HIV เนี่ยค่ะองค์กรภาคประชาสังคมเนี่ยมีการสร้าง Impact อะค่ะขนาดไหนให้กับประเทศนะคะแล้วภาครัฐคิดว่าไม่ต้องทำอะไรก็ได้ใช่ไหมถ้าองค์กรภาคสังคมทั้งหมดเนี่ยค่ะจะค่อยๆลดขนาดแล้วก็หายไป
อืม อืม
นะคะไม่แคืร์ใช่ไหมถ้าเกิดว่าตรงบริการที่กำลังทำเพื่อปิดช่องว่างอยู่เนี่ยค่ะมันหายไป
อ มอืม อืม
ประมาณอย่างนี้นะคะซึ่งวันนี้ก็จะเป็นวันที่เราคงจะคุยกันนะคะว่า
ครับๆอืม อืม
เรารู้ว่าองค์กรภาคสังคมซึ่งรับเงินนอกประเทศอยู่ตอนนี้เนี่ยให้บริการในการเข้าถึงคน ให้ ความเข้าใจเรื่องของการเข้าถึงบริการด้าน HIV เนี่ยค่ะอยู่กี่แสนคนในประเทศในแต่ละปีนะคะเราตรวจเจอคนที่ติดเชื้ออยู่กี่คนในประเทศในแต่ละปีเราให้บริการยา
ครับ อืม อืมๆ
PrEP เพื่อป้องกัน HIV เนี่ยค่ะอยู่กี่หมื่นคนในประเทศในตอนนี้เราให้บริการคนข้ามเพศนะคะอยู่กี่พันกี่หมื่นคนในตอนนี้เนี่ยค่ะ
อืม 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 ครับ
ไม่เอาก็ได้ใช่ไหม
อ
ถึงได้นิ่งขนาดนี้
ืม อืมครับ
นะคะเพราะว่าเราต้องบอกนะ ภาครัฐประเทศอื่นหรือองค์กรภาคสังคมประเทศอื่นซะด้วยซ้ำที่ถามเรามานะคะ
อืม
ว่าองค์กรภาคสังคมในประเทศไทยเป็นยังไงกันบ้างยังไหวกันอยู่หรือเปล่า
อืม อายัง อ๋อ
เดี๋ยวถ้าเขามี ข่าวเรื่องของทุนอะไรเขาจะรีบบอกเรามานะ
อืม อืม
อะไรแบบนี้ค่ะแต่ของเรานี่คือเงียบจริงๆ
อืม อืมครับโอเค